สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาฟังความคิดเห็นชาวเวียดนามและชาวเกาหลีใต้ หลังจากที่ทีมวอลเลย์บอลหญิงไทย เอาชนะทีมเกาหลีใต้ได้ หนึ่งต่อสาม เซต ในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง ALL-STAR SUPER MATCH ที่ประเทศเกาหลีใต้ ในรายการนี้เป็นการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงรายการพิเศษ เพื่อส่งเสริมความสัมพันธ์ทางด้านกีฬาและวัฒนธรรมระหว่างไทยและเกาหลีใต้ หลังจากที่ในวันแรกทีมดาวรุ่งไทย เอาชนะทีมดาวรุ่งเกาหลีไปได้แล้ว วันนี้เป็นการเจอกันระหว่างทีมวีลีกออลสตาร์ของเกาหลีใต้ เจอกับทีมชาติไทยที่ใช้ชื่อว่า Thailand National Team All Star ซึ่งยังคงเป็นทีมชาติไทยที่สามารถเอาชนะไปได้ หนึ่งต่อสาม เซต ยี่สิบต่อยี่สิบห้า ยี่สิบสามต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด และ ยี่สิบเก้าต่อสามสิบเอ็ด ซึ่งทีมชาติไทยก็ชนะไปได้ทั้งสองชุด ก็ถือว่าเป็นการแข่งขันกระชับมิตร ก่อนการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า ที่จะมาถึงนี้ และเป็นโอกาสที่ดีของผู้เล่นไทยหลายๆคน ที่จะได้รับความสนใจจากสโมสรของเกาหลีใต้อีกด้วย เรามาฟังกันว่าชาวเวียดนามและชาวเกาหลีใต้จะมีความรู้สึกอย่างไรต่อเรื่องนี้ ก่อนจะเข้าไปฟังคลิปสนุกๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปในช่องของเราด้วยนะครับ เรามาเริ่มกันที่ความคิดเห็นชาวเวียดนามกันก่อนนะครับ โดยมาเริ่มกันที่ความคิดเห็นชาวเวียดนามคนแรก เขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า ผู้เล่นของไทยนั้นโดดเด่นจริงๆ พวกเขามีผู้เล่นมากมายในหลายๆตำแหน่งให้เลือกใช้ก่อนการแข่งขันจริง ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเกมกระชับมิตร แต่ของไทยได้ประโยชน์มากๆ ความคิดเห็นชาวเวียดนามคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า โค้ชออสกำลังทำให้ทีมชาติไทยกลับมาน่ากลัวอีกครั้ง พวกเขาอยู่ในช่วงเวลาที่ดี ทั้งตัวผู้เล่นเก่าและตัวผู้เล่นใหม่ รวมถึงตัวโค้ชด้วยที่รู้จักวิธีการต่อสู้ในเวทีระดับโลก ความคิดเห็นชาวเวียดนามคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า ทีมชาติไทยมีวิธีการโจมตีที่หลากหลายมาก แต่ฉันยังมองว่ารูปร่างของพวกเขายังดูเล็กกว่าของเวียดนาม ดังนั้นถ้าเจอกับทีมชาติเวียดนาม เราก็มีโอกาสที่จะชนะทีมชาติไทย มาต่อกันที่ชาวเวียดนามคนต่อมาเขาได้มากล่าวสั้นๆต่อเรื่องนี้ว่า ถึงแม้ว่าผู้เล่นหลายๆคนของทีมชาติไทยจะเล่นผิดฟอร์มกันไปบ้าง แต่ก็ยังมีผู้เล่นดาวรุ่งที่โชว์ผลงานได้อย่างโดดเด่นในวันนี้ เวียดนามควรเรียนรู้การสร้างทีมแบบทีมชาติไทย ความคิดเห็นชาวเวียดนามคนต่อมาเขาได้มีมุมมองต่อเรื่องนี้ว่า ทีมชาติไทยมักมีรายการดีๆแข่งอยู่เสมอ แตกต่างกับทีมชาติเวียดนามที่ต้องอาศัยรายการเล็กๆเพื่อสร้างทีม แค่นี้มันก็เห็นถึงความแตกต่างของทั้งสองทีมแล้ว ความคิดเห็นชาวเวียดนามคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า ผู้เล่นหัวเสาของทีมชาติไทยนั้นมีมากมายจริงๆ พวกเขาสามารถแบ่งทีมได้ สองถึงสาม ทีมเลยด้วยซ้ำ ในขณะที่ทีมเวียดนามของเรา ถ้ามีผู้เล่นคนใดคนหนึ่งบาดเจ็บ ก็แทบจะหมดทางสู้เลย ความคิดเห็นชาวเวียดนามคนต่อมาเขาได้มีมุมมองที่แตกต่างต่อเรื่องนี้ว่า ฉันก็ยอมรับนะว่าผู้เล่นของไทยนั้นมีทักษะสูงหลายคน แต่ถ้ามองหาผู้เล่นสักคนหนึ่งที่โดดเด่น ฉันยังคิดว่ายังไม่มีคนไหนเทียบเท่ากับตู้เย็นได้ และถ้าต้องเจอกันในรายการซีเกม ฉันก็หวังว่าตู้เย็นจะสามารถแบกทีมเอาชนะทีมชาติไทยได้ ความคิดเห็นชาวเวียดนามคนต่อมาเขาได้มากล่าวด้วยความสงสัยต่อเรื่องนี้ว่า ผลการแข่งขันในวันนี้มันเท่ากับผลการแข่งขันของเมื่อวานเลย บางทีพวกเขาอาจจะบล็อกผลการแข่งขันเอาไว้แล้ว เพราะยังไงเกมนี้มันก็คือเกมกระชับมิตร ไม่มีผลอะไรต่อทั้งสองทีม ความคิดเห็นชาวเวียดนามคนต่อมาเขาได้มีมุมมองต่อทีมชาติไทยในเรื่องนี้ว่า วอลเลย์บอลทีมชาติไทยใช้งบประมาณมหาศาลในการสร้างทีม แตกต่างกับทีมชาติเวียดนามที่ไม่ค่อยมีเงินสนับสนุน แต่ถ้าดูจากผลงานมันก็ถือว่าเวียดนามได้กำไรมากกว่าทีมชาติไทยที่ไม่สามารถไปถึงโอลิมปิกได้ มาต่อกันที่ชาวเวียดนามคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า ทีมชาติเกาหลีใต้อ่อนแอลงไปจริงๆ ส่วนทีมชาติไทยในรายการนี้ก็ได้ประโยชน์มากๆ ที่ได้ลองใช้ผู้เล่นดาวรุ่งควบคู่กับทีมชาติชุดใหญ่ ฉันอยากเห็นการเจอกันระหว่างทีมชาติไทยกับทีมชาติเวียดนามแล้ว ความคิดเห็นชาวเวียดนามคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า ทีมชาติเกาหลีใต้ยังพลาดเองอยู่หลายครั้ง พวกเขาเสียคะแนนง่ายๆ จากลูกเสิร์ฟ ส่วนทีมชาติไทยนั้น ถึงแม้ว่าจะยังขาดผู้เล่นตัวหลักบางคนที่อยู่ต่างแดน แต่พวกเขาก็ยังอยู่ในระดับที่น่ากลัวอยู่ มาต่อกันที่ชาวเวียดนามคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้สั้นๆว่า บางทีทีมชาติเกาหลีใต้ในปัจจุบัน ก็อาจจะแพ้ต่อทีมชาติอินโดนีเซียแล้วด้วยซ้ำ พวกเขากลายเป็นทีมที่ธรรมดาไปเลย และนี่ก็เป็นความคิดเห็นสุดท้ายของชาวเวียดนาม โดยเขาได้มากล่าวต่อเกมในวันนี้ว่า เงินเดือนของนักกีฬาเกาหลีใต้นั้นเยอะมาก แต่พวกเขากลับได้คุณภาพของผู้เล่นที่แย่ลง มันเป็นเรื่องที่น่าแปลกมาก ต่อมาจะเป็นความคิดเห็นของชาวเกาหลีใต้ โดยเรามาเริ่มกันที่ความคิดเห็นชาวเกาหลีใต้คนที่หนึ่ง เขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า แพ้ทั้งสองชุด มันแสดงให้เห็นแล้วว่าทีมชาติเกาหลีใต้ตกต่ำจริงๆ มันควรมีการปรับโครงสร้างวอลเลย์บอลเกาหลีใต้ใหม่ทั้งหมด ตั้งแต่ชุดเยาวชนลงไปเลย มาต่อกันที่ชาวเกาหลีใต้คนต่อมา เขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า ถึงแม้ว่านี่จะไม่ใช่ชุดที่ดีที่สุดของทีมชาติไทย แต่เกาหลีใต้ก็ไม่สามารถเอาชนะพวกเขาได้ และมันก็ชัดเจนแล้วว่ามันคือยุคที่ตกต่ำของทีมชาติเกาหลีใต้ ความคิดเห็นชาวเกาหลีใต้คนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า วอลเลย์บอลไทยอยู่ในช่วงเวลาที่ก้าวขึ้นไปเรื่อยๆส่วนทีมชาติเกาหลีใต้ก็อยู่ในช่วงเวลาที่ถอยหลังลงบันไดลงไปแน่นอนว่าการเดินถอยหลังลงบันไดมันก็มีโอกาสที่จะตีลังกาตกลงมา ความคิดเห็นชาวเกาหลีใต้คนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อทีมชาติของพวกเขาตรงนี้ว่าโอเคฉันคงไม่คาดหวังกับวอลเลย์บอลเกาหลีใต้อีกต่อไปแล้วเพราะมันคือความอัปยศของวงการกีฬาเกาหลีใต้เลยก็ว่าได้ ความคิดเห็นชาวเกาหลีใต้คนต่อมาเขาได้มากล่าวสั้นๆต่อเรื่องนี้ว่า นักกีฬาที่ลงสนามในวันนี้พวกเขามีเงินเดือนสูงกว่านักกีฬาไทยทุกคนแต่คุณภาพไม่สู้ดาวรุ่งไทยเลยสักคนมันเป็นเรื่องที่ห่วยมากๆความคิดเห็นชาวเกาหลีใต้คนต่อมาเขาได้มาเปรียบเปรยในเรื่องนี้ว่า เงินเดือนของผู้เล่นเกาหลีใต้สูงเหมือนกับยอดตึกแต่ฝีมืออยู่สูงแค่ยอดข้าวพวกเขาเหล่านี้ควรถูกปรับเงินเดือนให้เท่ากับฝีมือและทักษะของพวกเขาเพราะมันจะทำให้พวกเขากระตือรือร้นมากยิ่งขึ้น ความคิดเห็นชาวเกาหลีใต้คนต่อมาเขาได้มีมุมมองต่อเรื่องนี้ว่าพวกเขาเหล่านี้ไม่ควรถูกเรียกว่าออลสตาร์ด้วยซ้ำเพราะฉันมองว่าพวกเขาก็แค่นักวอลเลย์บอลธรรมดาเท่านั้นไม่ได้มีความสามารถที่โดดเด่นอะไรเลยความคิดเห็นชาวเกาหลีใต้คนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า สู้กับทีมชาติไทยยังทำได้แค่หนึ่งเซตถ้าต้องเจอกับทีมจากตะวันตกคงไม่ได้มาเลยสักเซตและฉันก็คงทำใจดูทีมชาติชุดนี้แข่งขันต่อไปไม่ได้แล้วแหละ ความคิดเห็นชาวเกาหลีใต้คนต่อมาเขาได้มากล่าวชื่นชมผู้เล่นของไทยในการแข่งขันในครั้งนี้ว่าฉันไม่ขอพูดถึงทีมเกาหลีใต้ในวันนี้เพราะมันห่วยมากแต่เกมในวันนี้ฉันชื่นชอบผู้เล่นของไทยหมายเลขสี่เธอทั้งน่ารักและเก่งอีกด้วยความคิดเห็นชาวเกาหลีใต้คนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเกมในวันนี้ว่า ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเกมกระชับมิตรแต่เกาหลีใต้ก็ทำผลงานได้แย่จริงๆซึ่งฉันไม่เห็นว่าใครจะโดดเด่นพอที่จะพาเกาหลีใต้ไปสู่เวทีระดับโลกได้ ความคิดเห็นชาวเกาหลีใต้คนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่าอย่างน้อยมันก็คือเกมกระชับมิตรคงจะทำให้สมาคมได้ตื่นตัวบ้างว่าเกาหลีใต้นั้นอ่อนแอลงแค่ไหนซึ่งมันก็ถึงขั้นวิกฤตและต้องหาวิธีในการแก้ไขเรื่องนี้อย่างโดยด่วน และนี่ก็เป็นความคิดเห็นชาวเกาหลีใต้คนสุดท้ายโดยเขาได้มากล่าวสั้นๆต่อเรื่องนี้ว่า ผู้เล่นของเกาหลีใต้มีเงินเดือนสูงกว่าผู้เล่นไทยทุกคนแต่ฝีมือของผู้เล่นไทยนั้นมากกว่าทีมเกาหลีใต้ และนี่ก็เป็นความคิดเห็นบางส่วนของชาวเวียดนามและชาวเกาหลีใต้หลังจากที่พวกเขาได้เห็นวอลเลย์บอลหญิงไทยเอาชนะทีมเกาหลีใต้ไปได้หนึ่งต่อสามเซตในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง ALL-STAR SUPER MATCH ที่ประเทศเกาหลีใต้หากเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปในช่องของเราด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ
คุณที่คลิกเข้ามาไม่ว่าจะมาจากที่ไหนคุณคือกำลังใจให้เราทำต่อไปไม่เคยหยุดไกลทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกการแชร์ที่ให้